สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรมัดรวมนะคะ ก็แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 7 ก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะของวันที่ 10 ต่อนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาดูกันนะคะว่าเข้าตัวไหนบ้างนะคะ แนวทางออกนะคะลาวพัฒนาออก 111 นะคะ 160 นะคะ พี่น้องจ๋า มาคักมาแน่เนาะพี่น้อง 14 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูกันนะคะ ตัวเจาะเราไม่เข้านะคะ เลขในตารางมา0ตัวเดียวนะคะ รอบนี้ ขอโทษพี่น้อง FC ด้วยนะคะ ก็เข้า6เข้า0นะคะ ก็จะได้ 60 นะคะ วิ่งรูดนะคะ เข้า 6 ตัวเดียวนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้เนาะ เราก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ 10 นะคะ พี่น้องจ๋าแก้มือกันใหม่เนาะ มาแบบนี้ก็สุดวิสัยเหมือนกันนะคะ นอกจากให้เด่นหนึ่งนะคะ ถ้าเด่นหนึ่งก็จะได้ล่างนะคะ 11 นะคะ ได้ล่าง 11 แล้วก็ได้ล่างทางสปป.ลาวด้วย 11 เนาะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋า ออกมาแบบนี้ก็ ปวดหัวตุ๊บตุ๊บเหมือนกันนะคะ ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะ ของวันที่ 10 นะคะ วันที่ 10 นะคะ เดือน 1 นะคะ 2565 นะคะ แอดเพียรพารวย
นี่เป็นความน่ารักลงนี่ ได้ก็เป็นความน่ารัก เอาสักดอกไหมครับ
ลาวพัฒนานะคะ แอดก็ลงให้แค่คลิปเดียวนะคะ ถ้าเข้าก็คือเข้านะคะ ไม่เข้าก็หลุดเนาะ พี่น้องก็คำนวณไปตามสูตรนะคะ แอดก็ไม่อยากลงหลายคลิปเนาะ พอลงหลายคลิปก็รักพี่เสียดายน้องนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สูตรมัดรวมนะคะ
เออไอ้นี่มันพิมพ์อะไรวะเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ พี่น้องจ๋า
โอ้ยอากาศ
แชร์ลงในหน้าเฟซนะคะ แชร์ลงในกลุ่มนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าท่านใดมีกลุ่มเนาะก็แชร์ลงในกลุ่มด้วยนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะกล้องแอดไม่โฟกัสพี่น้องจ๋า
มีพัฒนาการ
มาแล้วนะคะ แนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋ารับชมเพื่อเป็นแนวทางกันนะคะถ้าชอบแล้วก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ เด่นนะคะเด่นวันนี้นะคะแอดให้เด่น6นะคะ เด่น2เด่น5นะคะ วิ่งรูดนะคะ
นรกมีนะไปนรกดีนะ
6และ2นะคะ
ไปต่อไป
อย่างที่บอกนะคะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะคะ
ต่อไป
มาดูกันนะคะตัวเจาะนะคะถ้า6มานะคะถ้า6มาก็จะเป็น61นะคะ62นะคะ63เอ้ยไม่ใช่หรือจะมา63 63 65 69นะคะ ถ้า2มานะคะถ้า2มาก็จะเป็น21นะคะ
วันไทย
22 24 25 29นะคะ ชุดกันนะคะให้กัน5นะคะสายวิ่งสายรูดให้กัน5เนาะ ถ้า5มานะคะก็น่าจะเป็น50นะคะ55นะคะ15นะคะถ้า5มานะคะ
แบบกลางแขน
ตัวแถมตัวแถมแถมแถม95นะคะถ้า5มาเนาะ มาดูเลขในตารางนะคะเลขในตารางนี่ของเราก็รู้สึกว่าไม่เข้ามา2 ถึง 3รอบแล้วนะคะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องจ๋า แอดก็ลงให้แค่คลิปเดียวนะคะถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเนาะ
Now and the
มี7มี6มี2นะคะก็ขอให้เข้าเนาะ9นะคะ5นะคะแล้วก็1นะคะ
ไม่รู้ ดีแหละ
4ตัวนะคะ4ตัวก็จะเป็น9 2 6 5นะคะ
ไม่เป็นไร
7 6 5 1นะคะสำหรับชุด4ตัวเนาะ มาดู3ตัวกันนะคะ3ตัว2
เป็นชุด
6 5
ไปที่ไหนไปจะยึดไป
นะคะ6 5 5
แต่ว่าเป็นแต่ว่าคือมันเป็นต้อง ไปไหน
622 762นะคะ หลักพันนะคะ น่าจะเป็น9กับ7นะคะน่าจะเป็นความเป็นไปได้เนาะ9กับ7นะคะ ความเป็นไปได้นะคะแอดก็วิเคราะห์ไปตามสูตรนะคะพี่น้องจ๋าตัวเลขแนวทางก็
เอาไปเลย
อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ2ตัวก็อย่าลืมไปกลับบนล่างนะคะ
จะเอา ลบ
ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋า รอบนี้นะคะให้ฟันไปที่6เนาะที่6นะคะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะคะอย่างที่บอกนะคะถ้าชอบไม่ชอบ6ก็สามารถกลับหัวได้นะคะ
ก็
แต่เด่นทั้ง3ตัวนะคะเด่นทั้ง3ตัวนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะ อาจจะมีเบิ้ลอีกนะคะพี่น้องจ๋าวันจันทร์นี้เนาะ ถ้า6มานะคะตัวชอบแอดนะคะถ้า6มา น่าจะเป็นไปได้62นะคะ65นะคะ69นะคะไฟตกพี่น้องจ๋า ถ้า2มาเนาะถ้า2มา21นะคะ25 29นะคะถ้า2มา ใจมันรัก ถ้า5มา ถ้า5มา50 51นะคะ1จะยังเหลือหรือเปล่าเนาะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋าชุด4ตัวนะคะ แอดชอบชุดนี้นะคะ แต่จริงๆก็ชอบทั้ง2ชุดแหละเพราะว่าก็คัดสรรมาแล้วนะคะ ชุด3ตัวนะคะแอดชอบชุดนี้265นะคะ265 762นะคะ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ อาจจะมาทั้ง2ตัวหรือทั้งตัวมาแค่ตัวเดียวก็อาจจะเป็นไปได้อย่าให้มาเบิ้ลเหมือนรอบที่แล้วนะคะรอบที่แล้วนี่ ตีลังกาทวนเลยพี่น้องนี่เนาะ มาเหมือนรอบที่แล้วนี่ไม่ไหวนะคะพี่น้องจ๋าไม่ไหวเนาะถ้ามาเหมือนแบบนี้เนาะ ก็รอบนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ2ตัวนะคะอย่าลืมนะคะเขียนตรงนี้เนาะ ไปกลับนะคะ บนล่างนะคะ3ตัว4ตัวก็ตรงโต๊ดนะคะ ไม่เข้าหลายรอบแล้วเนาะเลขในตารางเรานะคะ ก็เข้าส่วนมากก็จะเป็น2ตัวนะคะ2ตัว3ตัวนะคะ แต่ว่ายังไม่แตกนะคะ ตัวเจาะยังไม่แตกทั้ง4ตัวแล้วก็3ตัวนะคะ ก็พูดไปตามความเป็นจริงนะคะ แต่ว่า2ตัวนี้ มาหลุดรอบวันที่7นะคะ วันที่7หลุด นะคะ เข้าแค่เด่นวิ่งรูดนะคะ เท่านั้นนะคะ รอบนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ